มันบ่อยู่ ห้อยห้อยถือ
ตัวบักใหญ่เลย
สองหลัง เดี๋ยวยอดกด
อืม ห้อยหมากัดพร้อมด้วยนี่ เนาะ
มันกัดกันนั่นแหละ
อืม อืม
มันมันเคยถือบ่วงขาดอยู่
พี่น้องเบิ่ง หนูใหญ่
แต่มันกัดกัน
หนูหนูพุกใหญ่
ห้อยเต็ม
ใส่บักโลพุ่นเลยนี่ เบิ่งหางมันนี่ ปาด อืม บ่วง ลายขอเลาะ นี่ ได้หนู ขนบักแผงเลยหนูแผงเว้ย ติดบ่วง ปาดตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง ตอนเช้าวันที่หนึ่งพฤศจิกาครับพี่น้องเบิ่งผมสิสั่งเบิ่งเดี๋ยวมันสิได้จักขีด ฮะ ตาสั่ง นี่พี่น้อง เกือบกิโล แปดขีดตีไปเก้าขีดเลยนี่เหลือนิดเดียวนะเก้าขีด ปาด หนูพุกใหญ่พี่น้อง โอ้โห เบิ่งตาหางมันเลย คักขนาด มา มาพี่น้องมาพี่น้องมาพอแล้ว ปลาข่อนพี่น้องปลาข่อนเดี๋ยวน้องพจน์สิพามาเอาปลาข่อนนะมันจะเป็นหลุมไม่เป็นสางเก่าบ่คือสานะเพิ่นเป็นสางเก่าพี่น้องนี่ นี่สาเอาปลาเข็งปลาคอหน่อยเต็มเลยนี่มาลุยเลยพี่น้องจัดการนะพจน์ ก็บรรยากาศนี่มันแรงจังน้อยบ๊ายบายพี่น้อง ลงแล้ว ปลาข่อนก็บ่ทันข่อนดอกว่าเอาก่อน <laughs> ย่านเขามาพี่น้องมาสอนก่อน <laughs> เออ
ยันพี่น้องเอาก่อน
ไป มาเบิ่ง ขั้นแรกเราก็ป้านคูก่อนนะครับ โอ้เขากำลังถอกงามๆเลยพี่น้องมึงโอ้ นี่ สาออกก่อนพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งกันพี่น้องแป๊บหนึ่ง นี่เบิ่งปลา มาแล้วมาแล้ว ปลาเข็งเต็มเลย ปลาเข็งเข็งหน่อย นี่ นี่ถัง นี่มืดจ้ะ เต็มโคโล เดี๋ยวไปล้าง บวกเดียวได้นี่ อ่ะพี่น้องมาเบิ่งผลงานแล้วพดเท่ดิ
โอ
อ่าปลาข่อน้ปลาข่อน
โอ้เป็นหมด
อู้ปลาเข็งพี่น้อง ปลาเข็งใส่นี่เลย
อันนี้มันหน่อยตัวนั่นน่ะ
โอ้
มันหน่อยได้น่ะ ปกติหลายกว่านี้ได้
อันนี้บวกเดียวได้พี่น้อง อืมใส่ด้วยกันเป๊ะเลย อืม เอาพี่น้องเบิ่งเอาบัด
นั่นใส่นั่นใส่จังบ่ตาย
เศร้าสามสิบสี่สิบเมตร
ว้าย
มันบวกกัน
ห้าสิบเมตร
อยู่ข้างหน้าไหนครับ
สุดยอดเลย
บวกมันบวกอยู่ข้างหน้าว่ามันฮอดพอยัง
บ่
บวกกันครับ
อืม นี่พี่น้อง
เหลือเหลืออีกหลาย
หลายนี่นี่จมมันลง
จม
นี่
ครับ
ปลาดุกปลาดิกยังไม่ได้ตัวเลย
เฮ็ดจังได๋กินนี่
แล้ว
มีแต่ปิ้งจามกินละจามปิ้ง
หมกกันละ
บ่หมกเลยจามปิ้งเด้แซ่บบ่จามไม่ปิ้ง
อ๋อ
แซ่บ
เอาว่ากันไป
ปิ้งโอเกีย
เออ